อ้าว ละเอ นามี อันเนะมาพ่อก่อนเร็ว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 
ค่ะ
วันนี้ลูกๆทั้งสามคนเนี่ยไปช่วยพ่อละเอวันนี้ไปช่วยพ่อในไร่
ค่ะ
อันเนะวันนี้ไปเก็บฟืน
ค่ะ
นามีนะวันนี้ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยด้วย
ค่ะ
ละเอ เดี๋ยวลูกถอนหญ้าจากตรงนี้ถึงตรงนู้นด้วยนะ
ค่ะ
มาแล้วแม่ กลับบ้านแล้วแม่
เฮ้ย เราก็รอ เหนื่อยก็เหนื่อย จะมีใครคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ย
ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย จะมีใครคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย จะมีคนคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ย
ปีนี้ผลผลิตดีนะ ข้าวโพดก็เจริญงอกงามดี พ่อว่าซื้อแท็บเล็ตให้ลูกสักเครื่องนึง ให้กับคนที่ทำงานดีที่สุด
ฮ่าร้อนก็ร้อน
เหนื่อยก็เหนื่อย
จะมีคนคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ย
ฉันต่างหากนะที่ทำงานหนักที่สุด
ฉันต่างหากที่ทำงานหนักที่สุด
ฉันต่างหาก
ฉันต้องได้แท็บเล็ต
ฉันต้องได้
ฉันต้องได้
หยุดเดี๋ยวนี้
พ่อจะทำอะไร
เดี๋ยวพ่อจะมีอะไรให้ดู ละเอ อันเน นามี ลูกลองหักไม้ดูสิ เป็นไง หักได้ไหม
ได้
หักได้
ได้
เอาลองหักทีละกำนี้สิ เริ่มจากนาละเอก่อน
หักไม่ได้
หักไม่ได้
หักไม่ได้เหมือนกัน
ไม้หนึ่งอันก็เหมือนเปรียบเสมือนกับลูกๆหนึ่งคน ปัญหาอุปสรรคใดๆก็ย่อมมาทำร้ายเราได้ ถ้าลูกแต่ละคนมีความสามัคคีกัน ก็เปรียบเสมือนกับไม้หนึ่งกำ ปัญหาอุปสรรคใดๆก็ไม่สามารถทำลายเราได้ ที่พ่อสอนเมื่อกี้ เหมือนกับพระบรมราโชวาทของพระเจ้าอยู่หัว ลองหันดูรูปสิ หนึ่งสองสาม อย่างพระบรมราโชวาทของพระเจ้าอยู่หัว ความสามัคคีนี้หมายถึง ถึงว่าสิ่งใดที่อาจเกิดซึ่งขัดแย้งกัน และขัดแย้งกันบ้างต้องปรองดองกันเสีย และหาทางออกโดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะความสามัคคีเป็นกำลังอันสูงสุด